Mommy, no, you can't go left. No, mommy, no, you can't go left. 'Cause you look so right. She looks so right. 'Cause you look so right.
เครื่องดื่มแห้ง
กลับมาอีกครั้งนะครับสำหรับทริปดีๆก่อนนอนคืนนี้นะครับจากเครื่องดื่มแฮงนะครับ
Damn right, I'm about to lose my mind. So stacked, know how to make that body wine grind. I wanna press rewind, now give it to me one time, give it to me two
คุณเคยสงสัยไหมครับว่าอาการหน้าแดงนะฮะหรือตัวแดงเนี่ยครับมันเกี่ยวอะไรกับการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะฮะแต่ไอ้แดงอันนี้ครับแดงแดดครับโดนเผาเกรียมเลยฮะพี่น้อง
Give it the stacks, I gotta give it the cash. Look what she do with the ask me if I think shorty.
เวลาดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เข้าไปนะครับร่างกายจะเปลี่ยนแอลกอฮอล์นะครับไปเป็นสารที่ใช้ในวงจรการสร้างพลังงานพูดง่ายๆก็คือดื่มอะไรไปนะครับมันก็ประมวลผลเป็นพลังงานหมดนะครับในขั้นตอนการเปลี่ยนแปลงเพื่อไปเป็นพลังงานนะครับมีช่วงหนึ่งนะครับจะสร้างสารที่ชื่อว่าอัลดีไฮด์นะครับซึ่งเป็นสารพิษต่อร่างกายได้นะครับ
When I'm in the club with DJ LAV.
ในคนปกตินะครับร่างกายจะมีเอนไซม์ที่ชื่อว่า aldehyde dehydrogenase นะครับทำหน้าที่เปลี่ยนสารแอลดีไฮด์ให้กลายเป็นสารอื่นต่อๆไปนะครับ
Rewind, now give it to me one time, give it to me two times. Slow ride, I must say I like when them freaks get Lucy low to the floor in them jeans.
เมื่อดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์นะครับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์จะเปลี่ยนไปเป็นพลังงานได้ช้ากว่าปกตินะครับโดยทำให้เกิดอาการคั่งของสารกลุ่มแอลดีไฮด์นี้นะครับ ซึ่งสารแอลดีไฮด์นะครับจะทำให้เกิดอาการต่างๆคือคลื่นไส้อาเจียนเวียนหัวปวดหัวอาการตัวบวมและคันตามตัวหลอดเลือดขยายตัวนะครับหน้าแดงและมือแดงพูดง่ายๆคืออาการเมาค้างนั่นเองแหละครับกลไกนี้นะครับก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราเกิดอาการแฮงก์ได้นั่นเองนะฮะ ก็ต้องฝากไว้นะครับสำหรับเครื่องดื่มและผลิตภัณฑ์ดีๆจากเครื่องดื่มแฮงนะครับที่ทำให้คุณผู้ชมนะครับตื่นขึ้นมาไม่มีอาการแฮงนะครับเริ่มต้นที่เครื่องดื่มแฮงในรูปแบบของฝาสีดำนะครับแฮง Original นะฮะมีกลูตายิป extract D นะครับสามารถจับสารพิษที่มีอยู่ในตับนะครับทำให้ตับคุณทำงานได้อย่างปกติแล้วก็ขับสารพิษนั้นออกมาทำให้ตื่นเช้ามาไม่มีอาการแฮงก์นะฮะแล้วก็มีซิสเตอีนที่ช่วยทำให้คุณผู้ชมตื่นมาไม่มีอาการแฮงก์นะครับแล้วก็สามารถทำงานได้อย่างปกติครับ
ฮัง for Play นะคะ ฝาสีส้มนั่นเอง คุณเชื่อไหมคะว่าฮัง for Play นะคะจะมีใยอาหารธรรมชาติค่ะ เป็นชนิดที่ละลายน้ำในชนิดที่เรียกว่าอินูลินนั่นเองค่ะ เขาจะมีหน้าที่เข้าไปจับแอลกอฮอล์ที่อยู่ในกระเพาะของเราเมื่อเราดื่มเข้าไปใช่ไหมคะ เราเสร็จเรียบร้อยแล้ว เขาก็จะจับออกมาแล้วก็ขับออกจากร่างกายค่ะ ก่อนที่แอลกอฮอล์นั้นจะเข้าไปสะสมในกระแสเลือดของคุณนั่นเอง อันนี้นะคะเอาไว้ดื่มก่อนที่คุณจะออกไปปาร์ตี้นะคะ
และแฮงชนิดสุดท้ายนะครับแฮงเวอร์จินอันนี้เหมาะสำหรับคุณสุภาพสตรีนะฮะเพราะว่ามีคอลลาเจนนะครับนอกจากสารอาหารที่พูดมาทั้งหมดแล้วนะครับที่ช่วยทำให้คุณไม่เกิดอาการแฮงก์สำหรับปาร์ตี้หนักๆของคุณนะฮะก็ยังมีคอลลาเจนนะครับช่วยบำรุงผิวและทำให้ผิวพรรณสดใสได้นะครับเหมาะสำหรับคุณผู้หญิงเป็นอย่างมาก
You looking for a sign to come in, honey. Yes, I wanna see you in the back.
ฉะนั้นเนี่ยครับคุณผู้ชมทั้งหลายนะครับก็ไม่ใช่ว่าตัวไม่แดงหน้าไม่แดงแล้วจะกินได้เยอะขึ้นนะครับไม่ได้เกี่ยวกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาถ้าคุณจะออกไปปาร์ตี้นะครับอย่าดื่มในปริมาณที่เยอะผมเชื่อว่าผมคงไปห้ามใครไม่ดื่มไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณคิดจะดื่มนะครับพกเครื่องดื่มแฮงไว้ด้วยครับมีแฮงไม่มีแฮงแน่นอนครับ
เครื่องดื่มแห้ง
น้ำมนต์ค่ะ
น้ำมนต์น้ำมนต์จ้า วันนี้แต่งตัวเซ็กซี่มากเลยช่วยหันหลังนิดนึงจ้ะช่วยหันหลังนิดนึง ผู้หญิงมันจะดูเซ็กซี่ก็อย่างเงี้ยแหละฮะ
<laughs> เบาๆเบาๆไม่กล้าไม่กล้าไม่กล้าเยอะเดี๋ยวขโมยซีนเจ้าของวันเกิดเขา
ชีวิตเบาๆเบา อ๋อแค่นี้ก็ขโมยไปเยอะแล้วจ้ะ
<laughs>
นะเอาอย่างงี้พูดถึงมนต์ก่อน
ก็น่ารักค่ะรู้จักกันมานานแล้วอะไรเงี้ยแล้วคือปาร์ตี้ทุกปีก็ต้องเป็นหนึ่งในผู้หญิงคนหนึ่งที่ต้องไปเป็นส่วนร่วมอ่ะ
ครับ สมมุติกล้องเป็นผู้ชายหนึ่งคนครับ
อ่ะฮะ
จะจ้องยังไงให้เขาแบบรู้สึกมาสนใจเรา
ถ้าเราชอบใช่ไหม
จ้ะ
แล้วก็คือเราก็มองไปก่อนนั่นแหละเราก็อ๋อคนเนี้ยเออสเปคนะชอบเราก็จะแอบมองเขาอยู่นิดนึงถ้าเขามี feedback กลับมาเราก็จะแบบว่า
เฮ้ยพอละผมว่ากล้องจะแตก สวัสดีครับน้องครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อต้องค่ะ
น้องต้องนี่ต้องตาใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ ต้องตาต้องใจอะไรอย่างงี้
ต้องตา แม่เจ้า
<laughs>
แม่เจ้าตัวจะแตก
คุณผู้ชมเคยเห็นพิธีกรตัวจะแตกและตัวแดงมาก
คนอื่นเขาแบบเขินเวลาเขินเขาตอนหน้าแดงใช่ป่ะ
เออ
นี่กูแดงทั้งตัวเลย
<laughs> ไอ้หมดนี้นะคะ น่าจะเป็นแบบสาว2,000 ปีอ่ะ คือดูยังไงก็แบบยังสาวอยู่อะไรเงี้ย
แก่ง่ายตายช้าเอาไม่ให้
ไม่ใช่ดูแบบยังสาวอยู่คือดูแบบ ยังไงก็ไม่มีทางแก่แน่นอนอ่ะหนูว่าเป็นเสือสมิงละกัน
อ๋อ เสือสมิงนี่สิงทุกที่ป่ะฮะ
ใช่ ใช่ตอนแรกก็เป็นสาวหวานก่อน แต่พอเจอผู้ชายก็
อ๋อ ครับสมมุติกล้องเป็นผู้ชายหนึ่งคน
ปกติเป็นคนขี้อาย
อ๋อจ้ะ
เวลาเจอผู้
เดี๋ยวตามสถิติไอแฮกนะครับไอผู้หญิงที่บอกว่าตัวเองเป็นคนขี้อายนะครับมักจะได้ก่อนกลับก่อนนะฮะ
<laughs> ไม่สำหรับหนูนะ สมมุติว่าเจอแบบชอบนะ แต่แบบเราจะไม่แบบไปลุกอ่ะ
จ้ะ
แต่เราจะทำให้รู้ว่าแบบเฮ้ยเราแบบมีใจเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยเรามองอยู่นะ
แต่เราเป็นหญิงไทยไงหนูก็จะแบบสมมุติเขาเป็นกล้องใช่ไหมหนูก็จะแบบ
อ๋อ จ้ะ อ๋อเหรอ
เออ
อ๋ออย่างนี้
แอบแกล้งเดิน
วันนี้มาเป็นเสืออะไรจ๊ะ
เสือครามค่ะ
เสือครามเสือครามเป็นยังไง เดี๋ยวเรากูกำลังงงชีวิต เสือครามเป็นยังไงจ๊ะ
ก็ ชอบคำรามค่ะ
ชอบคำราม ดูดีดูดี
ชื่อมิมิค่ะ
มิมิครับพูดถึงมนหน่อยครับ
มนเป็นชะนีเพื่อนรักเก่าแก่นะคะที่เป็นรุ่นป้าคบกันมาตอนนี้ก็ประมาณ
ครับ
17 ปีโดยประมาณแล้วค่ะ
ถือว่าเป็นรุ่นปูชนียบุคคลนะฮะสำหรับ
ควรจะเก็บรักษาไว้
ควรจะเก็บรักษาไว้เป็นอย่างดีนะครับสำหรับวงการนี้นะฮะเวลาเจอผู้ชายถูกใจมีวิธีนำพาผู้ชายยังไงครับ
แอบมองมากับเมียหรือเปล่า
แอบมอง อ๋อโอเค สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
น้องอะไรจ๊ะ
น้องปุ้ยค่ะ
เห็นป่าวว่าเราจะพูดต่างกันนะฮะเวลาเราพูดกับมนเราก็จะพูดแบบว่าศัพท์แบบต้อยต่ำต้อยต่ำน้องจะพูดแบบว่าราชนิกูลมากนะครับไม่ค่อยแบ่งแยกไม่ค่อยแบ่งแยกวันนี้มาเป็นเสืออะไรจ๊ะ
ชัดเจนเลยนะ วันนี้เหรอวันนี้เป็นเสือหรู
เสือหรูหรู
เสือน่ารักแล้วกันเนาะ
คือเสือหรูอะครับก็จะดูดีมีชาติตระกูลอย่างนี้นะครับเพราะว่าอย่างเจ้าของวันเกิดเนี่ยก็จะเป็นเสือสไตล์เซ็กซี่เซ็กซี่แบบหลุดโค้งออกไปนะฮะ ตอนนี้ After Moon ย้ายมาอยู่ที่ไหนอะไรยังไงครับ
ตอนนี้ After Moon พูดง่ายๆว่าย้ายมาอยู่เรียบทางด่วน หลายๆคนเข้าใจว่าเรียบด่วนมันก็คือถนนเอกมัยรามอินทรานะฮะ
อ่า อ๋อ
ประมาณว่าเราก็เลยเรียกที่นี่ว่า After Moon 71 เป็นบ้านใหม่ของเรานะฮะ
อ๋อ
เปิดตรงนู้นมา 4 ปี ตรงนี้ปีที่ 5 นะครับ เจอกัน After Moon คอนเซปต์ค่อนข้างแตกต่างครับผม
ครับ
เพราะว่าจากเดิมเนี่ย After Moon เราจะเป็นวัยรุ่น
เนี่ย
วัยรุ่นพอมาถึงตอนนี้เรารู้สึกว่า 4 ปีที่ผ่านมาเราอาจจะต้องโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่นิดนึงครับ
ที่สะดุดตาผมเมื่อกี้บนโต๊ะเนี่ยมันอาหารเนี่ย
ครับผม
ดูน่าทานมาก
แน่นอนครับ ตรงนี้เราเน้นอาหารเลยแหละ
อาหารเป็นสไตล์ไหนอะไรยังไง
อาหารเป็นสไตล์ออกแนวฟิวชั่นนะฮะหรือว่าเดี๋ยวนี้เขาจะเรียกว่า
ครับ
bistro กัน
อ๋อ โอเค
ที่นี่เลยนะครับ
นะครับไว้มาเจอกันใหม่ครับที่นี่ครับ After Moon ครับแล้วเราคงแวะเวียนกันมา
ครับผมสวัสดีครับผม ได้เลยครับเข้าไปเจอกันที่เว็บไซต์บ้างดีกว่า
บ่อยๆนะครับ
ขออนุญาตแนะนำได้ไหมไหน
ครับเว็บไซต์ของ ได้ครับเชิญ
Facebook ครับแฟนเพจเป็น facebook.com/aftermoon71 นะฮะ
โอเคก็เข้าไปกัน
ได้เลยครับ ไปเจอกันไปเจอกดไลค์กดไลค์นะกดไลค์
แล้วก็ไปติดตาม activity ทุกอย่างของ After Moon ที่นั่นใช่ไหมครับโอเคขอบคุณมากครับนะครับขอบคุณครับ
ครับผม ได้เลยครับ ได้เลยครับสวัสดีครับ
Let me see you do it. Yeah, check it out. When I walk in the club.
Happy birthday to
I don't play football, but I've touched down pretty much all around the world, all around the world. I don't play baseball, but I've hit a home run all around the world, all around the world.
ยังไงก็ให้ใจสุขภาพแข็งแรง มีงานเข้ามาเยอะๆ แล้วก็อยู่กับน้องไปนานๆ ยังคงเต้นอยู่ไปเรื่อยๆ ค่ะ
พูดเหมือนเจมอลลี่แม่เสือใหญ่ของเราจะหมดแรงเต้นในปี2ปีนี้
สำหรับวันเกิดปีนี้นะคะ ขอให้เจมนนะคะ มีความสุข happy ไม่ว่าจะเรื่องความรักการงานเงินทองนะจ๊ะไหลมาเทมาจ้ะ
วันเกิดปีนี้นะคะ ก็ขอให้น้องมนนะคะ มีความสุขมากๆ แล้วก็ขอให้เจอคนรักที่รักน้องมนจริงๆสักทีนะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยถึงแม้ชีจะแรงหรือว่าจะเวอร์อะไรก็ตามเนี่ยแต่ชีก็ไม่มีสายตาที่จะมองผู้ชายดีๆ เพราะฉะนั้นก็ขอให้ได้ผู้ชายดี
ไม่มีสายตาจะมองผู้ชายดีนั่นหมายความว่าผู้ชายเร็วๆขายได้
ใช่ผู้หญิงส่วนใหญ่ชอบผู้ชายเลวเพราะฉะนั้นปีนี้ขอให้ได้ดีๆนะจ๊ะ
Happy Birthday นะ ก็ไม่รู้จะพูดอะไรคือมันเป็นความรู้สึกข้างในที่แบบต่างคนต่างรู้อยู่แล้ว ก็แก่ขึ้นอีกปีก็ดูแลตัวเองเยอะๆ อย่ากินเหล้ามาก อย่าเลื้อน อย่าเปรี้ยว
ไอ้ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยครับ มันจะเกิดขึ้นในวันนี้ฮะ
ถูกค่ะ
ก็ขอให้พี่มนต์นะคะ มีความสุขตลอดไปเลย แล้วก็ขอให้แบบทุกวันเกิดอย่างเงี้ยมีความสุขทุกวันแล้วก็ สาวๆอย่างนี้ตลอดไปนะคะ
อยากบอกมันว่าขอให้สวยๆ เอ็กซ์รวยๆแล้วกัน
ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วก็ ยังไงเดีย มีผู้ชายเยอะๆอะไร
ผู้ชายเยอะโอ้รู้สึกว่าอวยพรทุกคนเลยครับ ถ้านับรวมที่อวยพรวันนี้น่าจะประมาณ 18 คนแล้วนะฮะ
ปีนี้ก็ขอให้พี่มนต์เนี่ยมีความสุขมากๆเนาะแล้วก็สิ่งเดียวเลยที่อยากจะอวยพรขอให้ได้ผัวรวยนะคะ
เห็นไหมคุณผู้ชม มันเป็นคำตอบเดียวนะบอกว่าทุกคนอวยพรว่าให้มนมีผัวดีหรือมีผู้ชายดีๆเข้ามา แล้วประกันครับถึงตอนนี้ครับประมาณ 20 คนแล้ว
ขอให้เพื่อนสาวได้เจอคนที่ดีสุขภาพที่ดี อันดับแรกเนี่ยต้องมีคนดูแล
เตือนก่อนเรื่องผู้ชายไม่ต้องอวยพรแล้วนะเพราะตั้งแต่สัมภาษณ์มาคนแรกอย่างคนนี้ ประมาณ 20 กว่าคน
มันเป็นเรื่องมันเป็น point เลยนะ
จริงเหรอ
จริงๆมันขาดไม่ได้อ่ะ
โอเค
อ๋อจริงๆเอานั่นไงเป็นเรื่องสุขภาพแล้วกันขอให้เพื่อนสวยสาวแล้วก็อยู่เป็นป้าแก่ๆอย่างนี้ไปตลอดเลย
คุณผู้ชมที่ต้องการติดต่อสื่อสารกับผมนะครับ สามารถ add เข้ามาเป็นเพื่อนผมใน Facebook ของรายการนะฮะ ที่อีเมล address ข้างล่างนี้ครับ yes_i_am_hp@hotmail.com นะครับ แล้วเทปทุกๆเทปนะครับที่เป็นเทปย้อนหลังนะครับ คุณสามารถติดตามรายการย้อนหลังได้ทางเว็บไซต์ของ YouTube นะฮะแล้วก็ search คำว่า yes I am 361 นะครับ search เข้ามานะครับ แล้วก็ดูกันทุกเทปในรายการนะฮะ ผมว่าไปปาร์ตี้ต่อดีกว่าเอาละครับคุณผู้ชมครับวันนี้เราก็ตามติดชีวิตสาววัยสูงขึ้นมานะแล้วก็น่าจะสนุกสนานกันครับกับปาร์ตี้ของวันเกิดของโมลี่ฮะเหมือนเป็นงานฟุตบอลประเพณีนะเราก็ต้องมาถ่ายทุกปี
มีข้อคิดอะไรอะเทปนี้
เขาคิดนะฮะง่ายมากครับเมาไม่ขับครับ
อ๋อจริงเหรอ
แล้วอย่าทะลึ่งหาผมนะว่าเมาไม่ขับแล้วจะกลับยังไงแท็กซี่
กับแท็กซี่
นั่นแหละฮะ
ถ้าเมาแล้วก็มีแฮงดีกว่าค่ะเพราะว่ามีแฮงไม่มีแฮงแน่นอนตื่นเช้ามาแล้วไม่แฮงค่ะ
โอเค
แต่ตอนนี้หนูขอแฮงทั้ง3สีเลยเขียวส้มชมพูขอหมดเลย
ไอที่พูดมาเมื่อกี้ครับตัดทิ้งไปหมดฮะเพราะว่าดูสภาพแย่มากเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะเข้าไปสนุกกับปาร์ตี้ของโมลลี่ต่อครับกับปาร์ตี้ birthday ของโมลลี่นะฮะแล้วก็ใครอยากให้เราไปทำปาร์ตี้นะครับบอกเราได้ใน Facebook ของรายการนะฮะเดี๋ยวติดต่อกันเข้ามานะครับพบกันใหม่ครับ
ขอบคุณผู้โชคดีด้วยผู้โชคดีสนุกมาก
ผู้ยังดีครับสนุกมากฮะแล้วก็ยังคงอยู่ในปาร์ตี้ของเราเดี๋ยวจบรายการปิดรายการเสร็จปุ๊บผมก็คงต้องเข้าไปอยู่ในปาร์ตี้ต่อนะครับพบกันใหม่ครับทุกวันศุกร์ครับ 23 นาฬิกาถึง 24 นาฬิกาครับ โดยประมาณนะเพราะบล็อกนี้เนี่ยอาจจะแบบมีบวกลบมานิดหน่อยนะครับทาง True Vision 72 ครับ Speed Channel ครับนี่คือรายการ Yes
Yes I am.
I am
Yay!
นี่อากาศมันร้อนนะคุณผู้ชม พอเราร้อนๆอย่างเงี้ยนะ เราก็เลยมีไอเดียอย่างนี้ครับ หน้าบ้านคุณมีที่ว่างไหมครับ ถ้าหน้าบ้านมีที่ว่างนะครับผมแนะนำสายยางอย่างเงี้ยครับ ไม่น่าจะเกินพันนะ แล้วก็ หาสาวๆเปรี้ยวจี๊ดจับใจนะฮะมานอนแช่ด้วย
นมไม่ใช่ตูด
คุณจะรู้สึกดีขึ้นมาทันทีเชื่อผมดิอย่างน้อยๆนะมันก็ดีกว่าคุณนอนหน้าเมือก จริงๆสุดตีนมาก